คลิปต่อไปนี้สามารถเบิ่งได้ทุกเพศทุกวัย เด็กน้อยเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดี ผู้ใดที่กำลังนั่งเบิ่งอยู่ผู้เดียวก็ฝากแชร์ให้คนอื่นเบิ่งนำด้วยนะจ๊ะ Kaykai ฟรีสไตล์ บายอีสานมาแล้วจ้า
กราบสวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับรับตอนเข้าสู่ช่อง Kaykai ฟรีสไตล์ by อีสาน ดำเนินรายการโดยนางจูนจ้า มื้อนี้นางจูนก็สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดกับข้าวเมนูลาบจิ้งหรีดจ้า แต่ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นจั่งใดนั้นกะไปติดตามกันเลยจ้า ก่อนอื่นกะนางจูนก็จะนำจิ้งหรีดมาทอดก่อนเนาะจ้า ขั้นตอนแรกกะตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปพอประมาณจ้ะ ก็เบิ่งปริมาณจิ้งหรีดของเราที่เราจะทอดเนาะจ้าว่าทอดน้อยทอดหลายส่ำใดกะ กะน้ำมันเพราะว่าให้มันท่วมจิ้งหรีดเนาะจ้ะ ตอนนี้นางจูนก็รอให้น้ำมันเดือดอยู่เนาะจ้ะ กะรอจักแป๊บหนึ่งจ้ะ แล้วค่อยไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ เอาละจ้าท่านผู้ชม ตอนนี้น้ำมันของนางจูนก็เริ่มร้อนแล้วนะจ้ะ นางจูนก็ลองเอาจิ้งหรีดลงไปทอดก่อนตัวหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าหม้อมันฟดบ่ หลังจากนั้นก็เทลงไปทอดทั้งหมดเลยจ้า จิ้งหรีดนี่นางจูนก็ได้ทำการเด็ดปีกแล้วก็เด็ดขาออกแล้วนะจ้ะ เพื่อง่ายและสะดวกต่อการกินเนาะจ้ะ จิ้งหรีดนี่เราก็ทอดกะว่าให้มันกรอบๆเนาะจ้ะ เพราะว่าคันมันบ่กรอบมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ หม้อทอดนี่เราก็ต้องคนดู๋ดู๋เนาะจ้ะ เพื่อมันจะได้สุกแบบทั่วถึงจ้ะ เดี๋ยวนางจูนก็ขอตัวไปทอดจิ้งหรีดก่อนจักคราว แล้วค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเนาะจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปจิ้งหรีดของนางจูนก็ได้กรอบดีแล้วเนาะจ้า หลังจากนั้นนางจูนก็จะตักจิ้งหรีดพักไว้เนาะจ้า เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันจ้า นี่จ้าหน้าตาจิ้งหรีดทอดของนางจูน หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเตรียมเครื่องกันเลยเนาะจ้า อันดับแรกนางจูนก็หั่นพริกสดจ้า เพื่อเป็นลูกโดดเนาะจ้า พอหั่นพริกเสร็จแล้วก็หั่นข่าจ้า เพื่อเพิ่มความหอมและเผ็ดจ้ะ ข่านี่นางจูนก็จะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะจ้า เพื่อเวลากินนี่มันจะบ่ได้เผ็ดมากเกินไปจ้า หลังจากนั้นก็หั่นตะไคร้จ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยๆบางๆคือกันเนาะจ้า มันจะได้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นจ้า พอหั่นตะไคร้เสร็จก็ต่อด้วยหอมบั่วจ้ะ หอมบั่วนี่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆคือกันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็ต่อด้วยหอมป้อมจ้ะ หอมป้อมก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆคือกันเนาะจ้ะ หอมป้อมเสร็จก็ต่อด้วยใบบักกรูดจ้า ใบบักกรูดก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆบางๆคือกันจ้า เพื่อให้เพิ่นนี่มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นจ้า พอหั่นเป็นบักกูดเสร็จแล้วก็ต่อด้วยหอมแดงจ้า หอมแดงก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆคือกันเนาะจ้า เพื่อมันจะบ่ได้มีรสเผ็ดมากเกินไปเนาะจ้า ถ้าเราหั่นตอนใหญ่นี่มันก็จะเผ็ดมากเกินไปเนาะจ้า เอาละจ้า หลังจากที่เราหั่นผักเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มลาบกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็เทจิ้งหรีดลงไปจ้า หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้จ้า เทลงไปหมดเลย หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มปรุงเนาะจ้า ขั้นตอนแรกใส่บักนาวลงไปจ้า แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลา กะผงชูรสจ้ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่จะใส่หลายแหน่จักหน่อยเนาะจ้า มันจะได้มีกลิ่นหอมน่ากินเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกป่นจ้า พริกป่นนี่ก็ใส่ตามความชอบเลยเนาะจ้า คันมักเผ็ดก็ใส่หลาย คันบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายเนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็เริ่มคนเลยจ้า คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเนาะจ้า แล้วก็มาลองชิมเบิ่งว่าได้รสชาติตามที่ต้องการบ่เนาะจ้า คันมักรสใดก็สามารถปรุงได้เลยจ้า เอาละจ้าท่านผู้ชม หลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็มาลองชิมเบิ่งเลยจ้าว่าได้รสชาติตามที่ต้องการบ่ ถ้าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ไปจัดใส่จานกินกันเลยจ้า สำหรับคลิปนี้นางจุนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า